สวัสดีครับ อันนี้เป็นคอม รถแม็คโครเล็กนะครับ เป็นคอมเชียงกงแท้ จากญี่ปุ่นนะครับ คอมรุ่นนี้สำหรับรถแมคโครเล็กนะครับแมคโครขนาด เอาไว้ ขุดท่อขุดอะไรนะครับแมคโคร ตัวนี้ตรงรุ่นเลยครับ ถ้าลูกค้าสั่งก็ ถ่ายรูปมาให้ดูมันจะมีน็อตเบอร์ 12 กับเบอร์ 10 นะครับ ของมีพร้อมส่งนะครับ ของสวยๆเลยครับ สนใจก็ แอดไลน์มาแล้วก็โทรมาได้นะครับ เบอร์ 0989133856 ร้านธนวันคอมแอร์นะครับ เบอร์กับเบอร์โทรกับเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ ขอบคุณครับ